สวัสดีเพื่อนๆชาว mercular ครับ จากในคลิปก่อนหน้าเรามีทำ Content เกี่ยวกับหูฟังทำหูพัง ภัยร้ายที่เราไม่รู้ตัว โดยเราก็ได้เปิดคำถาม Q&A กับเพื่อนๆทางบ้าน ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆได้เจอกับหมอหู อยากจะถามอะไรบ้าง ซึ่งก็มีเพื่อนๆนะครับที่ส่งคำถามเข้ามา และเป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆ เริ่มกันที่คำถามแรกเลย ฟังเพลงแบบบลูทูธสัญญาณมีผลอะไรกับหูหรือเปล่า
ก็ณปัจจุบันนะครับอุปกรณ์ที่เป็นไร้สายเนาะไม่ว่าจะเป็นบลูทูธหรือว่า Wi-Fi เนี่ยก็มีคลื่นออกมาทั้งนั้นนะครับแต่ก็อยากจะให้สบายใจนิดหนึ่งว่าคลื่นลักษณะนี้เป็นการปล่อยคลื่นพลังงานแบบไม่มีประจุครับโดยที่ลักษณะของคลื่นตัวนี้จะเป็นคลื่นพลังงานที่ระดับต่ำๆมากๆณปัจจุบันเนี่ยการศึกษาเนี่ยยังไม่พบว่าเกิดอันตรายในมนุษย์นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ใช้แต่พอดีแล้วกันเนาะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายต่อไปแต่ตอนนี้ยังถือว่าปลอดภัยอยู่ครับ
ถัดมาครับ หูฟัง ANC Active Noise Cancelling มีส่วนทำให้หูเสื่อมไหม
ในเรื่องของการที่มี Active Noise Cancelling เนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของการที่ตัวหูฟังเองเนี่ยสามารถปล่อยคลื่นเสียงนะครับไปทำการตัดเสียงรบกวนภายนอกทำให้เสียงที่รบกวนภายนอกของเราเนี่ยลดลงฉะนั้นการที่มีในเรื่องของตัว Noise Cancelling เนี่ยก็จะทำให้เราไม่จำเป็นต้องใช้เสียงดังเพื่อให้ได้อรรถรสในการฟังเพลงต่างๆหรือว่าฟังสิ่งที่เราอยากฟังนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามด้วยความที่มี ตัว noise cancelling เนาะก็อาจจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถรับรู้ถึงเสียงที่อยู่ภายนอกได้ก็อาจจะต้องใช้ด้วยความระมัดระวังหากแล้วว่าเราเดินหรือว่าเคลื่อนไหวไปตามสถานที่ที่อยู่ภายนอกเนาะไม่ว่าจะเป็นถนนต่างๆนะครับก็อาจจะต้องระวังสักเล็กน้อยครับเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายในการใช้งานนะครับ
คุณหมอวินิจฉัยว่าเป็นทินนิตัสหรือประสาทหูเสื่อม ไม่ทราบว่าเกี่ยวกับการใช้หูฟังหรือเปล่าครับ
ก็ต้องบอกว่าลักษณะของตัว Tinnitus นะครับหรือว่าเสียงที่เกิดขึ้นจากการที่เราได้ยินเองโดยที่ไม่มีแหล่งกำเนิดเสียงตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในภาวะที่เราสามารถพบในผู้ป่วยที่หูเสื่อมได้อย่างที่เคยกล่าวไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นหูฟังประเภทไหนก็ตามถ้าเราเปิดเสียงดังจนเกินไปก็สามารถทำให้เกิดการเสื่อมของการได้ยินได้อย่างที่บอกยิ่งเสียงดังมากแล้วก็ยิ่งสัมผัสด้วยระยะเวลานานมากก็จะยิ่งมีความเสื่อมของ การได้ยินของเราได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับโดยที่ตามปกติเนี่ยเขาก็มีทริคอันนึงที่เขาอยากให้เรียนรู้ก็คือเรื่องของกฎ 60-60 ครับก็คือบอกว่าให้เราเนี่ยเปิดเสียงดังไม่เกิน 60% ของความดังทั้งหมดแล้วก็เมื่อครบระยะเวลา 60 นาทีเนี่ยก็อยากให้มีการระยะเวลาพักเบรกบ้างอาจจะสัก 5-10 นาทีอะไรเงี้ยครับก็จะช่วยทำชะลอในเรื่องของการที่จะเสื่อมของประสาทหูได้นะครับ
หูสองข้างได้ยินไม่เท่ากัน อันนี้ปกติหรือไม่
ก็ตามปกติหูสองข้างของเราก็ควรจะได้ยินตามปกติเนาะทั้งสองข้างเท่าๆกันแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นบางอย่างก็เป็นมาตั้งแต่กำเนิดนะครับแล้วก็บางอย่างก็อาจจะเกิดขึ้นภายหลังจากภาวะต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบาดเจ็บหรือว่า ทั้งทางร่างกายหรือว่าในส่วนของการติดเชื้อต่างๆก็อาจจะทำให้เกิดในเรื่องของประสาทหูเสื่อมได้ซึ่งสองข้างอาจจะไม่จำเป็นต้องเท่ากันนะครับส่วนหนึ่งก็คือถ้าสมมุติเราพบว่าหูทั้งสองข้างของเราเนี่ยได้ยินไม่เท่ากันก็อาจจะจำเป็นจะต้องพบแพทย์นะครับเพื่อทำการตรวจหาสาเหตุเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าบางโรคก็สามารถรักษาได้บางโรคก็อาจจะไม่สามารถรักษาได้แต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้ก็คือการที่เราจะป้องกันไม่ให้อีกข้างหนึ่งเสื่อมตามข้างหนึ่งที่เป็นไปแล้วก็จะได้ดูแลตัวเองให้ดีขึ้นครับ
การล้างหูทำให้สุขภาพหูดีขึ้นไหม
ส่วนมากเนี่ยเราจะใช้ในเรื่องของการล้างหูในภาวะที่มีขี้หูอุดตันเนาะซึ่ง หลายๆคนการทำด้วยตัวเองอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้มากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่เกิดการเวียนหมุนเนาะจากภาวะที่ตัวน้ำเย็นผ่านเข้าไปในช่องหูแล้วก็ไปรบกวนในเรื่องของประสาทการทรงตัวนะครับก็ทำให้เกิดการเวียนหมุนได้หรือบางคนทำด้วยความรุนแรงไปเล็กน้อยก็อาจจะทำให้เกิดในเรื่องของตัวเยื่อ แก้วหูเนี่ยทะลุเกิดขึ้นได้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในเรื่องของขี้หูที่มีอยู่ในหูเนี่ยจริงๆเขามีประโยชน์นะในส่วนของตัวเขาเองเนี่ยที่มีความเหนียวพอสมควรเขาก็จะช่วยป้องกันสิ่งแปลกปลอมให้เราได้นะครับเวลามีแมลงอะไรเข้าไปก็จะสามารถติดอยู่ตรงขี้หูของเราได้หรือว่าในเรื่องของความเป็นกรดเบสของเขาเองเนี่ยก็จะสามารถฆ่าเชื้อโรคนะครับแล้วก็ป้องกันแบคทีเรียประจำถิ่นตรงนั้นน่ะให้เขาดูแลพื้นที่ตรงนั้นให้เราได้เนาะการติดเชื้อต่างๆก็จะลดลงนะครับจริงๆก็ไม่อยากแนะนำให้ล้างหูเลยอยากให้แนะนำมาหาคุณหมอดีกว่านะครับ
และนี่แหละครับคือคำถาม Q&A จากทางบ้าน ซึ่งเรื่องสุขภาพหูนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เพื่อนๆควรที่จะตรวจเช็คสุขภาพหูว่าการได้ยินเป็นยังไงบ้าง มีเสียงอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่า ถ้ามีก็ควรรีบที่จะเข้าไปปรึกษาแพทย์จะดีที่สุดครับ โดยหวังว่าคลิปนี้นะครับจะให้ประโยชน์กับเพื่อนๆ คนรักหูฟังไม่มากก็น้อยนะ รวมถึงถ้าเกิดชอบคลิปนี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเรา mercular เพื่อนสนุกทุก hobby ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ